Ripple จะกลืน USDC หรือเปล่านะครับ Genius Act ผ่านแล้ว Big Tech โดนแบน Stablecoin นะ Stablecoin เปลี่ยนโลกคริปโตครั้งใหญ่ ใครอยู่ใครร่วงนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงิน หรือทางด้านการลงทุนนะโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ข่าวแรกนั้นเนี่ยมาดูสถานะล่าสุดนะของร่างกฎหมาย Genius Act นะของทางฝั่งสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับล่าสุดวุฒิสภาลงมติเห็นชอบให้ร่างกฎหมายที่ชื่อว่า Genius Act เดินเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับโดยมีวุฒิสภากว่า 60 คนเทคะแนนเห็นด้วยนะซึ่งเพียงพอต่อการเข้าสู่การอภิปรายขั้นสุดท้ายของกฎหมายฉบับนี้นะครับ ซึ่ง Genius Act นั้นเนี่ยมีเป้าหมายในการวางกรอบกำกับ Stablecoin อย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกานะครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะโดยที่ผ่านมาเคยโดนโหวตตกรอบนะครับเมื่อ 8 พฤษภาคมนะ พอฝั่งเดโมแครตหลายรายกังวลนะครับ เรื่องการปกป้องผู้บริโภคและความมั่นคงนะแต่หลังจากมีการแก้ไขภาษาทางกฎหมายนั้นเนี่ยก็ทำให้ทางฝั่งพรรคเดโมแครตนั้นเนี่ยบางส่วนกลับมาสนับสนุนอีกครั้งนะครับและสิ่งที่ทุกคนต้องรู้คือกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ออกมาเพื่อควบคุม Stablecoin เท่านั้นนะแต่ยังมีบทบัญญัติที่ชัดเจนในการแบนบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับหรือว่า Big Tech นะไม่ว่าจะเป็น Meta นะหรือว่า Facebook นะ Google Amazon นะไม่ให้สามารถที่จะออกเหรียญ Stablecoin ของตัวเองได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกในนามบริษัทแม่หรือบริษัทลูกก็ตามนะเหตุผลที่ถูกแบนก็เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐมองว่าบริษัทเหล่านี้มีฐานผู้ใช้จำนวนมากนะครับและมีอิทธิพลทั้งในด้านข้อมูลส่วนบุคคลและระบบโฆษณานะครับหากพวกเขาออกเหรียญของตัวเองนั้นเนี่ยจะเท่ากับผูกขาดทั้งระบบเศรษฐกิจในแพลตฟอร์มเดียวนะซึ่งเสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ จุดนี้จึงถือว่าเป็นการตัดแขนขา Big Tech นะไม่ให้กระโดดเข้ามา ควบคุมในโลกของคริปโตนะครับและเปิดทางให้ผู้เล่นฝั่งการเงินดั้งเดิมและบริษัทสายบล็อกเชนเช่น Ripple นะครับ Circle Paxos เดินหน้าต่อไปนะภายใต้กติกา ที่เท่าเทียมกันนะครับ และแน่นอนนะพูดถึงกฎหมาย Stablecoin แล้วนั้นเนี่ย จะไม่พูดถึงตัว Ripple ก็คงไม่ได้นะเพราะพวกเขานั้นเนี่ยก็เพิ่งมีการเปิดตัว LUSD ซึ่งเป็น Stablecoin ที่มีการ back ด้วยดอลลาร์สหรัฐนะครับได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแล New York Department of Financial Service ซึ่งเป็น หนึ่งในหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินที่เข้มงวดและมีชื่อเสียงที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยการได้รับใบอนุญาตจาก NYDFS หมายถึง RLUSD ต้องผ่านการตรวจสอบระบบควบคุมความเสี่ยงการค้ำประกันสินทรัพย์ และกระบวนการรายงานข้อมูลอย่างเข้มงวดนะครับ ซึ่งส่งผลให้ RLUSD มีความน่าเชื่อถือสูงในสายตาของนักลงทุนสถาบันนะครับ และถือเป็นก้าวสำคัญของ Ripple ในการเข้าสู่ตลาด Stablecoin อย่างเป็นทางการด้วยนะ ทาง Ripple เองนั้นเนี่ยก็วางนะตัว Stablecoin RLUSD ให้เน้นการใช้งานจริงด้านการชำระเงินและการโอนข้ามประเทศนะครับ โดยเฉพาะกับกลุ่มธุรกิจและองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการความเร็ว ความโปร่งใสและต้นทุนต่ำนะครับ ไม่ได้มุ่งเน้นสายเทรดหรือเก็งกำไรแบบตัว Tether นะหรือเหรียญอื่นๆนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ RLUSD นั้นเนี่ยจะมีการตรวจสอบหลักทรัพย์ค้ำประกันโดยบริษัทภายนอกนะและมีการรายงานรายเดือนด้วยนะต่อสาธารณะนะครับ ซึ่งช่วยสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างมาตรฐานใหม่ของ Stablecoin ที่สอดคล้องกับ Genius Act นะไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันด้วยคุณภาพสูงนะครับ การตรวจสอบโปร่งใสและการ ขอใบอนุญาตตามกฎหมายสหรัฐอเมริกานะครับ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยเหตุ UST นะของ Luna ด้วยนะครับ การเปิดตัว RLUSD ทำให้ Ripple พร้อมแข่งขันกับเบอร์ต้นนะอย่าง USDC และ USDC ทันทีและ USDT ทันทีนะครับ โดยมีเป้าหมายชัดเจนว่า RLUSD จะไม่เพียงเป็น Stablecoin ทั่วไปนะ แต่จะกลายเป็นราก สำคัญของระบบการเงินดิจิทัลที่เน้นการใช้งานจริงในภาคธุรกิจและสถาบันนะครับ นั่นคือความเคลื่อนไหวนะของทางฝั่ง Ripple นะครับ แต่เรื่องก็ยังไม่จบเท่านี้นะ เพราะตอนนี้นั้นเนี่ยมีข่าววงในนะครับว่า Ripple กับ Coinbase กำลังแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะเพื่อ Take over Circle นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ออกเหรียญ USDC นะครับเหรียญ Stablecoin ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกอยู่ตอนนี้นะครับ โดย Ripple เสนอเงินสดนะบวกเหรียญ XRP รวมกันกว่า 9-11 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่คู่แข่งนะอย่าง Coinbase นั้นเนี่ยใช้ข้อเสนอผสมระหว่างเงินสดและหุ้นของบริษัท Coinbase นะครับ ซึ่งมีความได้เปรียบในแง่ของความมั่นคงทางการเงิน เพราะเป็นบริษัทนะครับที่จดทะเบียนในบริษัทหลักทรัพย์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ทำไมถึงแย่งกันขนาดนี้นะ เพราะถ้าใครได้ Circle ไปจะคุมเหรียญ USDC ซึ่งเป็นเสมือนหัวใจของสภาพคล่องในระบบ DeFi คริปโตนะครับ และตลาดคริปโตของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดด้วยนะ USDC ยังเป็น stablecoin ที่หลายโปรโตคอลหรือ DeFi หรือแม้แต่ Exchange นั่นเนี่ยเลือกใช้เป็นค่ากลางในการแลกเปลี่ยนอีกด้วยนะครับ หาก Ripple ได้ Circle ไปจริงนั้นเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ RLUSD กับ USDC ได้โดยตรงนะครับ เกิดการผนึกกำลัง Stablecoin ทั้งที่ comply กับกฎหมายและมีฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่นะครับ เท่ากับ Ripple นั้นเนี่ยจะกลายเป็นผู้นำนะตลาด Stablecoin ทันทีนะครับ ในขณะที่ฝั่ง Coinbase เองก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ Circle นะครับ มาตั้งแต่ยุคก่อตั้งนะ ก่อตั้ง Central Consortium นะซึ่งเป็นองค์กรที่กำหนดมาตรฐานของ USDC ดังนั้นหาก Coinbase Take Over สำเร็จพวกเขาจะสามารถรักษาฐานรายได้จากดอกเบี้ยของ USDC ได้ต่อเนื่องนะครับ และควบคุม Ecosystem ด้าน Stablecoin ของตัวเองได้ 100% ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าการแย่งชิงครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือการตลาดนะ แต่เป็นสงครามแย่งชิงอำนาจในโลกการเงินดิจิทัลโดยตรงนะครับ ถ้า Circle ได้จริง มันอาจจะเปลี่ยนสมดุลของตลาด Stablecoin ทั่วโลกไปอย่างถาวรด้วยนะครับ ซึ่ง ก็ต้องตั้งคำถามนะแล้วถ้า Ripple ควบนะ USDC สำเร็จ XRP จะกลายเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินทั้งหมดเลยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปต่อๆไปด้วยนะ ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่มาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับ เหรียญอย่าง Bitcoin เองวันนี้ก็พุ่งไปนะเมื่อเช้าผมเห็นเนี่ยพุ่งไปที่ประมาณเกือบ 107,000 เหมือนกันนะ ไปแต่ที่ประมาณ 106,800 เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ย่อตัวต่ำลงมานะก็อยู่ในเทรนที่ค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับ โดยเฉพาะมีข่าวดีนะในเรื่องของกฎหมาย Stablecoin ออกมาด้วยนะครับXRP เองนะวันนี้ย่อตัวต่ำลงมานะกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับก็ยังสู้กันระหว่าง bull กับ bear อยู่นะ จุดตัดนั้นเนี่ยอยู่ในวันที่ 5 เดือน มิถุนายนนะครับว่าจะ พุ่งขึ้นไปหรือว่าจะย่อตัวต่ำลงมานะครับ พูดถึงตัว Coinbase แล้วนั้นเนี่ย มาดูหุ้นของตัว Coinbase บ้างนะ หุ้นของ Coinbase นั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสัก200นะครับ263นะ ก็ยังสามารถอยู่เหนือเส้นCoinbase อยู่ที่263จุดนะไม่ใช่ตัว263เหรียญนะครับต่อหุ้นนะ ก็ราคายังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ได้อยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็พุ่งขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะประมาณ 23 24%นะในช่วงที่เข้าตัว S&P 500 นะครับ แต่ก็ย่อตัวต่ำลงมาวันไม่กี่วันถัดมาก็ย่อตัวต่ำลงมาจากข่าวในเรื่องของพนักงานโดนแฮ็กข้อมูลนะครับ แต่ยังไง Coinbase ก็ยังมีโมเมนตัมที่ดีอยู่นะ ราคายังอยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ด้วยนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับท่านเพื่อนดูมาถึงตรงนี้แล้วนั่นเนี่ยก็แปลว่าเราเป็นสายคริปโต ด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดข่าวเด็ดๆในวงการคริปโตก่อนใครด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ